เนื้อทองดีกว่า
พักละสามหนุ่มเนื้อทองค่ะ ตอนนี้โถหน้าเซ็งเชียจะบอกว่า
เสียเลยเสียเลยตอนนี้เสียเลยภาพสร้างไม่ได้อีกแล้วภาพ
จะบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกขอเข้าใจพักบ้างอะไรบ้าง
ตายเลยเสียภาพพจน์
เออ
ละครจริง
ไม่ได้หนูกำลังสร้างภาพอยู่ช่วงนี้
บ้าเหรอ ตอนนี้นะคะกองละครถ่ายกันไม่ค่อยจะได้นะ ละครขุนศึกมันก็อาจจะถ่ายได้บางเรื่องบางที่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะสถานที่น้ำท่วมกันไปเยอะนะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ เพราะว่าสามหนุ่มเนื้อทองไปถ่ายละครพร้อมกับบริจาคของไปด้วย
โอ้
คิดได้ไงไม่รู้ว่า
เออ
เปลี่ยนฉากละครนะนะคะ เป็นฉากช่วยน้ำท่วม
อ้าว
เอ้ย
อ๋อเนี่ยคือที่ทำเนี่ยคือถ่ายไปด้วยนะ
ละครถ่ายละครด้วยเออเลิศ
ถ่ายละครไปด้วยเลยดีมาก
นี่แถวบางบอนเหรอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ แถวแถวบางบอนค่ะ ก็ไปถ่ายกันเลยทีเดียวนะคะ
เอานี่เซ็ตไม่ได้นะฉากอย่างเงี้ย
ไปกันหมด
เออใช่
เซ็ตยังไง
เซ็ตไม่ได้น้ำ
เนอะ
เออ
เนิ้มนะ อันนี้ก็ก็เรียกว่า คนคิดต้องต้องยกต้องยกจกยกนิ้วให้คนคิดนะ เพราะว่าเก่งมากเลยนะไหนๆก็ถ่ายไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ประกอบฉากด้วย
เออ
ละครอาจิ๋มใช่ป่ะคะ
ใช่
อืม
ใครจะไปกล้า
สามหนุ่มเนี่ย
เทน้ำปล่อยน้ำเข้าไปเต็มถนนขนาดนั้น
เอ๊ะสองคนนี้ยังไงเนี่ย
เพราะว่าโดนหมด
อะไรอ่ะ
ไอ้ใครอ่ะ
ตั้งน้อง
น้องเคนกับน้องหมากใช่ไหม
น้องน้องเคนกับน้องหมาก
วิ
อ้าว
เออเขา
เคนภูมิกับหมากอย่าให้รู้นะว่าอะไรกันอ่ะ
มีน้องเต้ยด้วย
อืม
แล้วก็น้องคิมเบอร์รี่ด้วยนะคะ ก็ไปช่วยกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนักแสดงทั้งทั้งทั้งหมดหน่อยละกันค่ะ
ครับ
ครับวันนี้เรามาที่บางบอนเป็นฉากมาช่วยน้ำท่วมกัน
ครับผมมาถ่ายทำกันแล้วก็ได้ลงพื้นที่คนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันจริง
อ่า
ๆ ครับผม
จะจะลงจอกันแล้วเดือนหน้าใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เร่งๆกันถ่ายอยู่ เรียกว่า เจ็ด วันเต็มเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ก็ถ่ายได้เยอะแล้วนะก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราพวกเราก็เต็มที่ถึงแม้น้ำจะท่วมยังไง เราก็จะผลิตผลงานที่ดีเพื่อคุณครับผม
หมากหล่อเนอะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะน่ารักดีนะ
น่ารักมากก็เร็วๆนี้คงจะได้ชมกันนะคะสามหนุ่มเนื้อทองค่ะ
อืมน่ารัก
นี่กลับไปหาป้าสาครนี่แกตีลังกาแน่
คืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณป้าเมื่อเช้าไงคะ ที่ตรงศูนย์พักพิงอ่ะที่
อืม
ชอบมาก